สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตรงนี้นะครับกับ xiao pang นะจ๊ะถั่วลันเตาอบกรอบนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าคัดพิเศษนะครับมันเป็นถั่วลันเตาอบกรอบคัดพิเศษเดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างตัวนี้ Make in China นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าคัดพิเศษของประเทศจีนเป็นยังไงบ้างมี2รสชาติด้วยกันนะครับกับตัวนี้นะครับรสกระเทียมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรสไข่ปูโอเคครับบ้านเราไม่มีใครทำไข่ปูนะครับดังนั้นแบบขอชิมหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะซึ่ง2ในส่วนนี้เขาเขียนเหมือนกันนะครับก็คือว่าถั่วลันเตา 75% นะครับน้ำมันปาล์ม 22% เครื่องปรุงรส 3% นะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงรสรสกระเทียมครับนี่ก็เป็นเครื่องปรุงรสรสไข่ปูนะครับโอเคครับ ขอชิมตัวนี้ก่อนแล้วกันว่าไข่ปูจะเป็นยังไงนะจ๊ะไม่เคยกินไข่ปูนะครับโอเคแกะมาแตรนแตรนแตรนนะจ๊ะโอเคครับแกะมาอ๋อมันก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะเฮ้ยทำดีนะทำดีนะในเรื่องแพคเกจจิ้งนะครับก็จะมีอันใหญ่ก็จะมีอันเล็กนะครับโอเคคราวนี้เทการเรียกมาดีมันจะเป็นยังไงกันบ้างรสชาติตึ๊ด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  เอาตรงๆ นะครับชิ้นขนาดเนี้ยถามว่าให้เยอะไหมก็ให้เยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาถั่วลันเตาเทียบกับไอ้พวกโกแก่หรือกินนัทบ้านเราก็จะใหญ่กว่านะอันนี้ก็แบบดูเล็กนิดนึงนะ โอเคกลิ่นก็หอมอยู่นะคราวนี้ชิมรสชาติ เม็ดเล็กกว่าบ้านเรา ไม่ใช่ใช้ได้ อย่างแรกครับขอพูดก่อนว่า เม็ดเล็กกว่าบ้านเราดังนั้นจาก ถ้าเกิด คุณคิดว่าการคัดพิเศษเกินใหญ่ไม่ใช่แต่เล็กกว่าบ้านเราแต่ กรอบกว่าบ้านเรานะครับถือว่าขนาดเล็กกว่าแต่ในเรื่องของความกรอบนะครับ และความกรอบและความกรุบกรอบอะไรที่มันดีกว่าของเรานะครับ แต่พูดตรงๆอ่ะ พอพี่ได้ยินว่าคัดพิเศษพี่ก็คาดหวังนะในเรื่องของขนาดที่แบบ ใหญ่กว่าบ้านเราแล้วก็รสชาติมันต้องกรุบกรอบกว่าบ้านเราในเรื่องความกรุบกรอบอันนี้พี่ถือว่าผ่านแต่เรื่องของขนาดอะ ผิดหวังนิดนึงความจริงเราก็อยากได้อันใหญ่นะเพราะพวกคัดพิเศษแต่ว่าไม่เป็นไรครับในเรื่องของความกรอบมันก็ผ่านส่วนรสชาติก็แบบ ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ครับรสไข่ปูก็ถือว่าทำให้ใช้ได้ก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะพูดตรงๆแต่ว่าก็ประทับใจเรื่องความกรอบของเขานะครับเพราะว่ามันถือว่าทำได้ดีโอเคครับคราวนี้มารสกระเทียมนะจ๊ะมาลองชิมรสกระเทียมบ้างเป็นยังไงมั่ง แกะมาจ้าแต่ว่าชอบแพคเกจจิ้งนะคือข้างนอกก็จะมีข้างในเนี่ยแล้วข้างในก็มีทั้งแบบนี้ครับรูปตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นลายภาษาไปด้วยค่อนข้างจะทำละเอียดดีนะ ของมาตรฐานส่งออกมันก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคตรานตรานนี่จ้าขนาดเท่าๆกันนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เสียงเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ย แล้วกระเทียมไม่ได้ผ่านนะ คือ มันได้ความเป็นกระเทียมออกมาเลยอ่ะ ผ่านผ่าน วันนี้ ไข่ปูเบื้องตรงนะครับ รู้สึกถึงรสชาติของปูอยู่ แต่ว่าจับไข่มานิดนึงแต่งั้นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ ของกระเทียม แต่รสชาติกระเทียมมาเต็มๆดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดในสองคนนี้อันไหนที่มันรสชาติ ที่ถึงมากกว่ากันนะครับ ตอนนี้รสชาติถึงความเป็นกระเทียมมากกว่านะครับ แต่ว่านี่ถามว่ามีไข่ปูไหมไข่ปูแต่ว่าก็ยังธรรมดาอยู่ แต่ตอนนี้ถึงนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ สำหรับกับคำว่าคัดพิเศษเนี่ย ก็เสียดายอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่ใช่เม็ดใหญ่ มันเล็กเม็ดของไทย แต่ว่าในเรื่องความกรอบมันกรอบกว่าของไทยครับ ในเรื่องของรสชาติก็ถือว่าทำได้ดีครับ โอเคครับถ้าจบการดูคลิปคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ